สวัสดีค่ะนะคะมาสรุปนะคะ AIT นะคะว่าสถาบัน AIT เนี่ยจะอยู่ที่เมืองแอตโลนนะคะตอนนี้ก็แบบถามว่าเมื่อกี้นะคะคุณ KY แจ้งแล้วนะคะเมืองแอตโลนเนี่ยเป็นเมืองน่าอยู่ที่ติดอันดับนะคะในประเทศไอร์แลนด์เพราะว่าค่าครองชีพตอนนี้ก็ไม่แพงเลยนะคะเพราะว่าหลายๆถ้าเกิดดูนะคะดูค่าครองชีพเนี่ยถูกกว่ากรุงดับลินค่อนข้างเยอะนะคะหรือว่าคือพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดไปเรียนที่เมืองแอตโลนเนี่ยค่าครองชีพหรือว่าค่าเรียนเนี่ยจะแตกต่าง จากสองเมืองนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักนะคะเมืองแอตโลนกันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรนะคะเมืองแอตโลนเนี่ยจะอยู่ในระหว่างนะคะอยู่ในระหว่าง กรุงดับลินเองนะคะซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะแล้วก็อยู่ในระหว่าง กลางระหว่างเมืองหลวงดับลินแล้วก็เมืองกอลเวย์นะคะก็คือเมืองแอตโลนเนี่ยน่าอยู่อย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะครูอยากจะแนะนำเมืองแอตโลนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเหมาะสำหรับการศึกษาทีเดียวเดี๋ยวครูขอ share screen นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเมืองแอตโลนเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะครูอยากจะโชว์เมืองแอตโลนนิดนึงนะคะเดี๋ยวครูดูนิดนึงเนาะครูจะ share screen ให้ นะคะ นี่จะเป็นเมืองแอตโลนนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักเมืองแอตโลนกัน บรรยากาศน่าอยู่ทีเดียวไอร์แลนด์สมัยก่อนเป็นประเทศที่อยู่ในสหราชอาณาจักรนะคะ แต่ตอนนี้แยกตัวออกมาแล้ว เมืองน่าอยู่นะคะแล้วก็ชิลๆแล้วกัน ค่าครองชีพเนี่ยนะคะก็ติดอันดับนะคะที่มันไม่แพงของในประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้ เหมาะสำหรับการศึกษานะคะน้องสามารถทำงานพาร์ทไทม์ได้หลังเลิกเรียนนะคะ พอเห็นภาพนะคะในลักษณะของเมืองแอตโลนกันแล้วนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณยุ้ยอยากจะให้รู้จักลักษณะของเมืองแอตโลนเนี่ยประมาณไหนนะคะ เราก็ได้เห็นกันไปละน่าอยู่ทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปของ AIT นะคะ AIT เนี่ยเป็นมหาวิทยาลัยนะคะ ขึ้นชื่อของรัฐบาลในประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ ซึ่งนะคะถ้าเกิดดูค่าเรียนไม่แพงนะคะ อันนี้ถ้าเกิดยังไม่ได้ทุนตก 10,000 ยูโรต่อปีนะคะ ปริญญาตรีเรียน 3 ปีได้วีซ่าอีกทำงานอีก 1 ปีนะคะ ส่วนปริญญาโทเรียนแค่ 1 ปี หลังจากนั้นได้วีซ่าทำงานอีกตั้ง 2 ปีนะคะ ถ้าเกิดดูเมื่อกี้คุณ KY นะคะ เจ้าหน้าที่ของมหาวิทยาลัย AIT นะคะ ได้กล่าวไว้แล้วนะคะว่าเป็นค่าครองชีพที่ติดอันดับนะคะ ที่ถูกในประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ ค่าเช่านะคะโดยปกติเมืองอื่นเนี่ย600 ยูโรหรือมากกว่า แต่เมืองนี้อาจจะ 200-400 ยูโร ก็ตกที่ประมาณ 7-8,000 บาทต่อเดือนเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ยังนะคะ เมื่อจบแล้วได้วีซ่าทำงาน และได้เงินเดือนค่อนข้างสูงทีเดียวนะคะ ถ้าเกิดน้องทำงานไม่เก่ง จบ business นู่นนี่ทำงานไม่เก่ง ได้เงินเดือนประมาณ 75,000 ต่อเดือน ก็เยอะอยู่นะ เมื่อเปรียบเทียบกับเมืองไทยนะคะ แต่โดยปกติถ้าเกิดน้องเป็นคนเก่ง เรียนเก่ง ตั้งใจเรียนทำงานเก่ง หรืออะไรเงี้ย ทำงานเก่ง น้องจะได้เงินแสนกว่าบาทนี่เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเกิดน้องๆเนี่ยจบ IT Software Programming Gaming ได้เงินเดือนก็ประมาณ 150,000 ถึงเกือบ 200,000 ต่อ 1 เดือนก็เยอะอยู่เลยนะคะ เพราะว่าอะไรบ้างตอนนี้นะคะ Hub IT นะคะย้ายมานะคะ มาอยู่ในยุโรปทั้งหมดเนี่ยตั้งอยู่ไอร์แลนด์แล้วนะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ยบริษัทอเมริกาพวก Google Facebook นู่นนี่นะคะ เขาเนี่ยเลือกประเทศไอร์แลนด์ในการก่อตั้งนะคะ ที่เป็นศูนย์กลางในยุโรปทั้งหมดในขณะนี้ทำให้น้องจบมาเนี่ยน้องได้ทำงาน คือจริงๆแล้วพวก Google Facebook หรืออะไรเงี้ย Twitter หรืออะไรเงี้ย Amazon หรือว่า Hewlett Packard นะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยบริษัทมันก็จะมีหลายแผนก Marketing Accounting นู่นนี่ใช่ไหมคะ มันไม่ใช่ IT อย่างเดียว มันก็มีหลายแผนกด้วยกันนะคะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดดู ranking นะคะในส่วนของ AIT เนี่ยนะคะในประเทศไอร์แลนด์ที่เมืองแอตโลนเนี่ยเป็น Top Research นะคะของเป็นในโลกนะคะ Top 25 ก็คืออันดับที่ 25 นะคะ แล้วก็ ความพึงพอใจนะคะในของนักศึกษาของประเทศนะคะ รวมทั้งหมด ranking แล้วนะคะเป็น top 6 ปีซ้อนแล้วนะคะ ที่นักเรียนพึงพอใจนะคะ เป็นอันดับหนึ่งเลย แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยเป็น top IT ด้วยของประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ คือคณะของ AIT เนี่ยมีหลากหลายตั้งแต่ Business Accounting Nursing Hospitality การโรงแรม Sport Science IT Security Software หรืออะไรเงี้ยนะคะ ก็จะขึ้นชื่ออยู่แล้ว อันนี้ครูยุ้ยก็ยกตัวอย่างที่เป็น Popular Course แล้วกันที่คอร์สที่นิยม แต่ว่านอกจากนี้ยังมีคอร์สที่ค่อนข้างหลากหลายนะคะ ที่มหาวิทยาลัยแห่งนี้เดี๋ยวครูยุ้ยจะแปะลิงก์ไว้ให้ของมหาวิทยาลัยนะคะ ก็จบปริญญาตรีเนี่ยที่เมื่อกี้ครูยุ้ยบอกแล้วได้เงินใช่ไหมคะ ได้เงินค่อนข้างเยอะหรือว่าจบโทได้เงินเดือนค่อนข้างเยอะนะคะ ที่สำคัญมีทุนให้ด้วยนะคะ ทุนนี้ 10-30% นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าหนูได้ทุนถึง 30%เนี่ย ตกเท่าไหร่ ตกได้ทุนก็เท่าไหร่เอ่ย ก็แสนสองแสนอะไรเงี้ยนะคะ ก็เท่าไหร่เอ่ย เพราะว่าค่าเรียนเนี่ยตกประมาณ 30,000 350,000 ต่อปีนะคะ ทุนนี้ถึง 30% นะคะ 10-30% ยื่นใบสมัครได้ Passport Transcript Resume นะคะ ส่งมาที่ info@gotoscholarship.org นี้ได้เลยนะจ๊ะ ด้านล่างของจอนี้ได้เลยนะคะ Passport Transcript Resume นะคะ ส่งมากันเยอะๆนะคะ แล้วก็จะรวมกลุ่มนะคะ ประชุมกับเจ้าหน้าที่อีกรอบนึงนะคะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยจะมาอธิบายโดยละเอียดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ส่งไปสมัครกันเยอะๆนะคะ สมัครฟรี เพราะว่าไม่ต้องใช้ผล IELTS แล้วนะคะ และสอบออนไลน์ placement test ฟรีด้วยนะคะ เขาชื่อว่า Duolingo Test นะคะ Test ก็คือฟังพูดอ่านเขียนนะคะ สอบฟรีนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าไม่งั้นเราต้องใช้ผล IELTS นะคะ ที่มหาวิทยาลัยนี้นะคะ ปริญญาตรี requirement ที่ 5.5 ปริญญาโทที่ 6.0 นะคะ แต่ตอนนี้นะคะสอบฟรี placement test แล้วนะคะ สอบฟรี ก็คือนัดก็คือส่งหลักฐานมาตาม passport transcript resume นะคะ ที่ info@gotoscholarship.org แล้วนัดสอบฟรีค่ะนะคะ แต่ว่าครูยุ้ยก็จะนัดประชุมกับเจ้าหน้าที่ทางออนไลน์นะคะ คุณ KY อีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของมหาวิทยาลัยกันนะคะ เดี๋ยวครูยุ้ยจะให้ดูนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยนะคะครูยุ้ยจะให้ดูในส่วนของมหาวิทยาลัย เดี๋ยวครูยุ้ยขอ share screen นิดนึงนะคะว่าจะเป็นอย่างไรในตัวมหาวิทยาลัยนะคะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนเนี่ยอยากจะเห็นในตัวมหาวิทยาลัยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวครูยุ้ย share screen ให้นะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของในมหาวิทยาลัย AIT นะคะ ว้าว น่าเรียนทีเดียวเลยนะคะ มีห้องจิม มีแบบคือ Sport Center นะคะที่ AIT เป็นมหาวิทยาลัยรัฐบาลที่มีชื่อในประเทศไอร์แลนด์ในขณะนี้นะคะ และค่าครองชีพก็ถูกมากเลยในเมืองนี้ในเมืองแอตโลนนะคะ แล้วก็ค่าเรียนไม่แพงนะคะ ถ้าเกิดโดยปกติค่าเรียนเนี่ยตกอยู่ที่10,000 ยูโรต่อปีประมาณ 350,000 แต่มีทุนถึง 30% นะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะของมหาวิทยาลัยโดยรวมก่อนนะคะ เห็นไหมคะ ก็จะมีคณะหลากหลายนะคะ Nursing Business Hospitality Sport Science IT นะคะ หรือว่าคณะ Cyber Security นะคะ หรือว่าจะเป็นซอฟต์แวร์ หรือว่าคณะต่างๆนะคะ ก็คือตอนนี้เป็น Top IT ที่ประเทศไอร์แลนด์ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นห้องสมุดนะคะ ในมหาวิทยาลัย ตอนนี้ไอร์แลนด์เนี่ยเป็น hub บริษัทใหญ่ๆในยุโรปทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น IT Software Gaming หรือว่าจะเป็น Pharmaceutical นะคะ อันนี้จะเป็นห้องออกกำลังกายจิมนะคะ เป็น Sport Center นะคะ เห็นไหมค่อนข้างคือ campus ใหญ่ทีเดียวเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะนะคะของมหาวิทยาลัยนะคะ ครูยุ้ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยดูว่าภาพในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างไรนะคะ อย่าลืมสมัครพร้อมทุนนะคะ สอบออนไลน์ฟรีด้วยนะคะ ก็คือพูดง่ายๆว่าส่งหลักฐานพาสปอร์ต ทรานสคริปต์ รีซูเม่มาก่อนที่ info@gotoscholarship.org ได้เลยนะคะ ด้านล่างนี้ได้เลย หลังจากนั้นครูยุ้ยจะนัดสอบ test ฟรี และรวมถึงประชุมกับคุณ KY ที่เป็นเจ้าหน้าที่ AIT ในขณะนี้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ บ๊ายบาย คลิกไลค์นิดนึงนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงโควิดนะคะ ก็ติดตามครูยุ้ยนะคะ ไลฟ์สดทุกวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นประเทศอังกฤษนะคะ การที่จะเรียน Top U ได้เกรดน้อยทำอย่างไร เจอกันพรุ่งนี้นะคะ อยากเรียน Top U เกรดน้อยของประเทศอังกฤษต้องทำอย่างไร เจอกันในคลิปพรุ่งนี้นะคะ เป็นไลฟ์สดนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะนะคะ บ๊ายบาย